สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการอธิบายใบงาน คัดกอไก่เล่มสีแดงนะคะลูก เล่มสีแดงหยิบหรือยัง หยิบแล้วก็พร้อมกันไปกันได้เลยนะคะ เปิดหน้าที่1ก่อนนะ จะเปิดเจอหน้านี้นะ หน้านี้เราจะมาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก เก่งมากค่ะ เปิดหน้าถัดไปเลยนะคะ เมื่อวานเราทำตัวเลขอะไรไป เมื่อวานเราเขียนตามรอยปะ วันนี้เราจะมาเริ่มที่พยัญชนะตัว งองู นักเรียนมาดูนะ ดูงองูนะคะ หยิบดินสอและยางลบเตรียมพร้อมเลยค่ะลูก เวลาเราเขียนผิดเราจะได้ลบทันทีเลย นักเรียนสังเกตดูว่าพยัญชนะตัวงองูจะมีหัวกลมๆอยู่ ถูกต้องค่ะ เวลาเราเขียนพยัญชนะภาษาไทย เราต้องเริ่มที่หัวของมันนะคะแล้วพอเริ่มพร้อมแล้วเราก็ เริ่มกันเลยค่ะ <coughs> ม้วนหัวกลมๆนะคะ ลากลงมาแล้วก็เฉียงขึ้น อย่างนี้นะคะ ค่อยๆลากนะลูก ค่อยๆลากค่ะ อย่างนี้นะคะ เขียนไปเรื่อยๆเลย เขียนจนให้จบไปเลยนะคะ ต่อมาข้างล่าง ข้างล่างก็เช่นเดียวกัน นักเรียนเห็นไหมเอ่ย ข้างล่าง มันจะมีแค่ครึ่งวงกลมให้เราใช่ไหม เราก็ต่อเป็นวงกลมไปเลย อย่างนี้ค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ นักเรียนเก่งมากลูก เก่งมากค่ะ แล้วมาข้างล่างล่ะ ข้างล่างมีจุดเล็กๆ เขาให้เราเขียนเอง ไม่มีเส้นประนะ ด้านล่าง เพราะฉะนั้นนักเรียนฝึกเขียนเองค่ะ ทำอย่างที่คุณครูสอนเลย เก่งมากค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกหัดเขียนด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ เก่งมาก เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะมาเขียนตัวอะไร จอจาน วันนี้เขียนงองู พยัญชนะภาษาไทยมี 44 ตัว วันนี้เราเขียนงองู 1 ตัว นักเรียนอย่าลืมไปฝึกหัดฝึกเขียนฝึกพูดด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้แค่นี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ